จิตสะกดแค้นเป็นเรื่องราวของความแค้นที่ถูกฝังลึกในจิตใจของศรา นิชา ณัฐนิชา ที่เติบโตมาตลอดชีวิต ในความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานจนกลายเป็นปมความแค้นในจิตศราตัดสินใจวางแผนแก้แค้นด้วยการเข้ามาดูแลลูกสาวของกุลนารี วิววันนันผู้ที่เคยทำร้ายเธอและครอบครัวในวัยเด็ก จึงทำให้ศราต้องทนทรมานอย่างหนัก ในชีวิตของเธอศราจึงตัดสินใจวางแผนแก้แค้นด้วยการเข้ามาสังคมของกุลนารี และเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขา ซึ่งเป็นทางเดียวที่เธอสามารถทำให้เขาต้องรับผลกระทบจากความผิดพลาดในอดีตได้ จึงทำให้เธอต้องเข้ามา สังคมของเขาเพื่อสะกดจิตใจของเขาและครอบครัวเขา ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขา เพื่อทำให้เขาต้องรับผลกระทบจากความผิดพลาดในอดีตของเขา ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขา เพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเอ ทอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขา เพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขา เพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเค หาใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอ เชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต ซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีต จึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตจึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและคอว หามยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตจึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตจึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอซึ่งเธอได้เลือกเข้า มาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตจึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้แค้นของเธอ ซึ่งเธอได้เลือกเข้ามาดูแลลูกสาวของเขาเพื่อทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตซึ่งเธอเชื่อว่าจะทำให้เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและครอบครัวเธอในอดีตจึงทำให้เขาได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในการแก้